เสนาธิการหิเตือนอุ๊งอิ๊ง เลิกท่องวาทกรรมรัฐประหารได้แล้ว ชี้แจงเงินดิจิทัลให้สังคมหายสงสัยก่อนดีกว่า นายหิมาลัยผิวพันธ์หรือเสนาธิการหิผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวถึงกรณี นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยออกมาประกาศว่าดูหน้าดิฉันไว้ ใครจะอยากจับมือคนทำรัฐประหารโดยนายหิมาลัยระบุว่าการที่แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ออกตัวว่าจะไม่จับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้ทั้งที่ยังไม่ทราบผลการเลือกตั้ง อาจจะเป็นการดูแคลนพรรคการเมืองอื่นๆที่มีโอกาสจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเช่นกัน รวมยังใช้วาทกรรมตอกย้ำเรื่องรัฐประหารอยู่อีก ทั้งๆที่จะเลือกตั้งอีกไม่กี่วันแล้วทั้งนี้ตนอยากจะเรียกร้อง นางสาวแพทองธาร และพรรคเพื่อไทย ควรหยุดใช้วาทกรรมด้อยค่าพรรคอื่นเพียงเพื่อหวังเรียกคะแนนเสียงแต่ควรจะให้ความสำคัญกับการตอบสังคมให้ชัดเจนถึงนโยบายที่สังคมยังสงสัยมากกว่าอาทิ นโยบายแจกเงินดิจิทัลให้กับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปแบบหว่านไปทั่วทั้งคนรวยคนจน ที่ประเมินว่าจะต้องใช้เงินกว่า ห้าแสนล้านบาท ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะนำเงินจำนวนมหาศาลนั้นมาจากไหน เพราะวิธีที่เพื่อไทยจะนำมาใช้ อาจเป็นการขึ้นภาษี แวต การหั่นงบ และการกู้เงินมาโปะล้วนสร้างภาระทางการเงิน การคลังของประเทศทั้งสิ้นนายหิมาลัย ผิวพรรณ ยังกล่าวอีกว่า หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และนางสาวแพทองธารได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆ ก็น่าห่วงอนาคตประเทศไทยที่ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ไร้ประสบการณ์บริหารงานเป็นที่ประจักษ์สักอย่างเลย แต่กลับได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพรรค
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราช
ทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน